เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทางยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน
คุณสุธีเป็นคนที่ไม่ชอบปล่อยเวลาให้ผ่านไปแบบเปล่าประโยชน์ ยามว่างขณะที่คนอื่นหลบไปพักผ่อน
เนี่ยตัวเล็กๆมัน
หลังจากอดหลับอดนอนเฝ้าปลามาตลอดคืน
ใช้ไม่ได้
เขาจะขนอุปกรณ์ในการทำเหยื่อปลอมออกมาประกอบที่หน้าแพอยู่เสมอ
แขนหลังนะพี่นะ
เสน่ห์ของการตกปลา
แขนหลังนะ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนปลาที่ตกได้ สำหรับนักตกปลาอาชีพ ความสุขที่ได้รับจากเกมนี้ คือการรู้จักค้นคิด หาวิธีพิชิตปลาเกมประเภทต่างๆ ด้วยตนเอง
ให้แน่นเลยนะ แล้วก็อันที่สองก็คือผูกกับแผ่น
แม้การตกปลาจะเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย แต่ก็ยังขาดแหล่งวิชาที่จะให้ความรู้แก่นักตกปลาได้อย่างถูกต้อง ทีมงานส่องโลกจึงได้เปิดช่วงเวลาพิเศษ เพื่อแนะนำเทคนิคต่างๆในการตกปลาแต่ละชนิดขึ้น ในรายการส่องโลก 25 น.ซึ่งแพร่ภาพเป็นประจำทุกคืนวันพุธในเวลา 23:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์แห่งเดียวกันนี้ ผู้ที่ต้องการทราบเคล็ดลับของพรานเบ็ดอย่าลืมเปิดชมรายการใหม่ของเราได้ ในช่วงของ
สวิงหน่อย
คู่มือพรานเบ็ด มุมเด็ดของนักตกปลาทุกๆคน
สะบัดแรงมากเลยนะ นี่จะให้ดูครีบ กระดูกที่มีความคมของเหมือนมีดโกนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ช่วงนี้ถึงนี่ทั้งสองข้างเหมือนกันเลย
ปลาตือเป็นปลาในตระกูลเดียวกับปลากราย
คมมากเลยมือถูกไม่ได้
ผิดกันแต่รูปร่างซึ่งปลาตือจะมีหลังที่โหนกนูน
มันวิธีจับต้องจับข้างใต้ ไม่ให้มือเนี่ยโดน
ดูเหมือนเป็นปลาหลังค่อม คุณสุธีบอกว่าลักษณะรูปร่างของปลาตือที่เป็นเช่นนี้ จะช่วยให้มันว่ายน้ำกินเหยื่อด้วยยุทธวิธีที่ผิดไปจากปลาอื่นๆการวางเหยื่อเพื่อตกปลาตือ ควรต่อสายชิ่งให้ยาวไว้ประมาณ3 ฟุตเพื่อให้เหยื่อลูกปลาเป็นสามารถว่ายวนน้ำได้คล่อง
ถ้ามองดูทางด้านหน้านะฮะมองดูแล้วเนี่ยสันหลังเนี่ยจะโค้งมากนะแล้วก็เวลาหากินเนี่ยเขาจะเอาหน้าเนี่ยฮะไถกับแนวพื้นล่างตลอดไปเรื่อยนะแล้วก็ยกทางหลังนี่สูงขึ้นตลอดเวลาฮะหน้าเชิดแบบนี้เลยนะประมาณไปได้ประมาณ30องศาเลยนะ หางจะชี้โด่งขึ้น นะการตกปลาตัวนี้ เป็นวิธีการตกที่ จะว่าแล้วต้องวางเบ็ดอย่างให้แยบยลหน่อยนะฮะและการกินเหยื่อนี่ไม่เหมือนกับปลาล่าเหยื่อตัวอื่น นะส่วนใหญ่เราจะได้ปลาในเวลาค่ำ นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจะสู้ปลากับสู้เบ็ดกับปลาตัวนี้เนี่ยก็เป็นค่อนข้างเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเหมือนกันบางครั้งก็อาจจะพาไปติดตอ ขาดซะนะฮะบางครั้งก็อาจขึ้นมาสะบัดหลุดไปเลย แล้วการกินเหยื่อแต่ละครั้งนี่ใช้เวลา นานพอสมควร
ในการวางเหยื่อด้วยการต่อสายชิ่งระดับนี้จะทำให้นักตกปลาสามารถคำนวณระดับการวางเหยื่อเมื่อตกถึงพื้นใต้น้ำได้อย่างดังใจ การเรียนรู้ลักษณะนิสัยของปลาแต่ละชนิดที่ต้องการได้ตัวมัน
สมควรนะกว่าจะเอาขึ้นมาได้เพราะตัวมันแบน
จะช่วยให้นักตกปลาเล่นเกมได้อย่างได้ผล
นะตัวแบนนี่เวลามันแทกน้ำนี่
แม้ว่าปลาในตระกูลเดียวกัน
การดึงเบ็ดนี่ลำบากมากครับ
แต่ก็อาจจะมีวิธีการกินเหยื่อที่แตกต่างกัน
ข้อสำคัญเลยครับ ปากนี่จะไม่ค่อยเหนียวนะปากจะไม่ค่อยเหนียว เพราะฉะนั้นการหลุดเนี่ยมีบ่อยครั้งเลย มีนักตกปลาหลายท่านเคยถามบอกว่า สามารถตกด้วยเหยื่อปลอมได้หรือไม่นะครับ เคยตกได้ครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะฮะแต่ว่าเหยื่อที่ใช้ก็คือจะเป็นตัวปักที่มีเหมือนกับลูกปลาว่ายน้ำได้นะที่เราใช้ตกชะโดนั่นแหละ นะแต่ว่าต้องเอาชนิดที่ดำลึกจริงๆถึงจะได้ตัว บอกเลย ปรากฏแน่นอน โอ้โหเชิดมาก อ้าวกลายเป็นปลาบูครับ
ปลาบู่ที่เห็นนี้เป็นปลาที่มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่
โอ้โหมันไม่สู้อะไรมากมายเลยพันไม้อยู่ตอนเดียว
เท่าที่พบเห็นกันในลำน้ำธรรมชาติเช่นเดียวกัน
อยู่เลย
แต่นักตกปลามักจะหาตัวตกมันได้ยาก
พันไม้แค่นี้เองอ่ะปักหลักไปนิดเดียว
เนื่องจากปลาบู่มีนิสัยชอบว่ายหากินอยู่ตามแนวตลิ่งไม่ชอบว่ายอาศัยกลางลำน้ำนานๆครั้งจึงจะพบปลาพเนจรมากินเหยื่อที่ปล่อยสายไว้ตรงก้นลำน้ำลึก
กินแล้วไปพันก่อน ลูกปลามันกินลูกปลาบู ดูปากที่หมดเลย ติดปากเหนียวติดซะด้วย
ปลาบูเป็นอาหารโปรดของปลากดคังขนาดใหญ่ นักตกปลาอาชีพมักจะเที่ยวเสาะหาลูกปลาบูหิน
เดี๋ยวปลาบัวไปก่อน
มาเกี่ยวเป็นเหยื่อเพื่อตกปลากดคัง
ปลาบัวไปก่อนมันอยู่เยอะปลาบัว
ในคืนของการตกปลาแบบ night fishing อันดึกดื่นนั้น เราสามารถตกปลากดมาขังไว้ในกระชังเท่ากับจำนวนลูกปลาที่ใช้ล่อปลากันเลยทีเดียว ปลากดคังจะเป็นปลาเศรษฐกิจที่ให้คุณค่าในการบริโภค สูตรของชาวแพน้ำโจนนั้น เมื่อตกปลาชนิดนี้ได้ ในการเลือกปรุงอาหารก็มักนำปลาที่ตกได้มาทำปลาจิ้มจุ่มกับน้ำแกงที่ต้มในเตาเดือดๆการแล่เนื้อปลาเพื่อทำปลาจิ้มจุ่มจะต้องแล่เป็นชิ้นบางๆและควรวางมีดให้เฉลียงไว้มากที่สุดเพื่อที่จะให้เนื้อปลาที่แล่ชิ้นใหญ่ เมื่อนำไปลวกน้ำร้อนจะหดตัวพอดีคำยิ่งการแล่ได้บางมากเท่าใด เวลาจุ่มปลาลงในน้ำเดือดก็จะทำให้เนื้อปลาม้วนตัวสวยขึ้นเท่านั้น เมื่อแนวขอบฟ้าด้านทิศตะวันออกเรืองแสงขึ้นมาอีกครั้ง เวลาของการตกปลาแบบ night fishing ก็จะถึงเวลาที่ควรพักเก็บสาย
คุณมาเดินตีเหรอ
คุณสุธีได้ชวนเรานั่งเรือออกไปที่ปากลำ เขาบอกว่าเช้าๆอย่างนี้ยังไม่มีลม ง่ายที่จะหาปลาที่เพิ่งว่ายออกจากรังนอน เช้านี้เป็นวันหยุดซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่แพน้ำโจร ความตั้งใจของคุณสุธีจึงต้องการมาจ่ายตลาดสดกลางลำน้ำเสียมากกว่า สภาพอากาศที่ปลอดโปร่งจะช่วยให้การหาฝูงปลากระทำได้ง่าย แม้จะขับเรือด้วยความเร็วแต่เพียงมองด้วยปลายตาผ่านแผ่นน้ำที่เรียบกริบ เราก็สามารถจะค้นหาฝูงปลาที่ออกตัวอย่างได้ผล
เอาละเว้ย
คุณสุธีใช้เวลาในการจ่ายกับข้าวอยู่ไม่นาน
เข้าตอนแล้วเว้ย
เขาก็ติดเครื่องพาเรือออกไปที่หัวแหลมใกล้ๆกันนั้นอีก 2-3 แห่ง
ใช้ได้เลยตัวนี้
เพียงขว้างเหยื่อบล็อกบล็อกอันเลื่องชื่อ
เอาละลอยหัวแล้ว
ไปให้ตรงที่หมาย ไม่นานเราก็กลับมาถึงแพพร้อมกับปลาในจำนวนที่เพียงพอ
เฮ้ย ไอ้บ้าไปปลากระสูบได้ไงวะขึ้นมาคุกดักเลยเนี่ย ไอ้บ๊อกบ๊อกไอ้สูบกิน ไอ้บ้า ไม่ใช่หน้าที่เลย ไม่ใช่ อย่าให้พูด เอาเลยยกขึ้นมา มานี่ไหนเนี่ยไอ้ป๊อปป๊อปกินสวยจริงๆ
นักท่องเที่ยวซึ่งเป็นลูกค้าของแพน้ำโจร หลายคนติดใจในรสอาหารที่พ่อครัวจัดทำขึ้นเป็นสูตรพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นกระสูบรมควันซึ่งประยุกต์นำมาทำเป็นกระสูบทรงเครื่องในเมนูรอบดึกของคืนวันเสาร์ หรือแม้แต่ปลาชะโดแดดเดียวอันกรอบลิ้นชวนรับประทานของฝากนักเดินทาง ที่นักตกปลาสามารถจดจำนำไปทดลองทำด้วยตนเอง เคล็ดลับในการทำปลาชะโดแดดเดียวอยู่ที่การแล่เนื้อปลาให้สวย เมื่อนำปลามาล้างขอดเกล็ดทำความสะอาดปลาเสร็จแล้วจะต้องผ่าปลาแล่ก้างออกให้หมด การวางมีดชำแหละปลาวิธีนี้จะทำให้เนื้อปลาสวยชวนรับประทานยิ่งขึ้น ก่อนนำไปคลุกเกลือตากแดดจะต้องตัดแบ่งชิ้นปลาออกเป็นริ้วๆเพื่อให้เนื้อปลาแห้งทั่วกันทั้งตัว
จะใส่เกลือเลยไหม
ในช่วงบ่ายก่อนถึงเวลาของนักตกปลาแบบ Night Fishing เราได้นำเรือออกไปเดินเที่ยวตามเกาะต่างๆบางคนอาจจะดำผุดดำว่ายกับการงมหอยน้ำจืดชนิดหนึ่งที่มีชื่อเรียกกันว่าหอยเชอรี่
สองตัวด้วยแปด สองสอง
หอยชนิดนี้กำลังแพร่ระบาดเข้ามาในเขื่อน
โคนนี่
เช่นเดียวกับกอสวะของผักตบชวาที่แพร่ลงมาทางลำขาแข้งหลังเกิดกรณีน้ำหลากเมื่อหลายปีก่อน การนำหอยเชอรี่มาทำเป็นอาหารจะต้องต้มหอยให้สุกด้วยน้ำเดือดอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 15 นาที เพื่อป้องกันพยาธิที่อาจติดมากับตัวหอยชนิดนี้
หอยเชอรี่เท่านั้นที่จะทำให้เหี่ยวมีความชุ่มชื้นและก็ชุ่มฉ่ำหายจากอาการเมาได้ อย่างนี้นะขอก่อน
บนเกาะยังมีไม้ป่าหลายชนิดที่สามารถนำผลของมันมาปรุงเป็นอาหารหรือนำมาประกอบเครื่องแกงแทนสิ่งที่ขาดเหลือกันได้
ไม่ต้นนี้มันลำไยสีชมพูครับ คุณดูที่เม็ดเนี่ยมันออกมาเป็นสีชมพูนะ
ขอไม้สอยนะครับ
ก่อนที่จะปิดประตูกั้นน้ำจนเกิดทะเลสาบขนาดใหญ่กลางป่าในจังหวัดกาญจนบุรี ผลไม้ป่าเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นมะขามป้อมสมอไทยลูกคล้อหรือดีหมี ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารที่เก้งกวางโปรดปรานอย่างที่สุด
เนี่ยแล้วมีมดแดงให้คุณด้วยนะข้างหลังเลยนะร้านนั้น
แม้วันนี้ สัตว์ป่าชนิดต่างๆจะหายหน้าไปจากแหล่งอาศัยดั้งเดิมของมัน กว่า10 ปีที่ผ่านมาทะเลสาบใหญ่ก็ได้กลายมาเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาขึ้นมาทดแทน
เดี๋ยวรวมเมื่อเช้าอันนั้นทีเดียวเคาะอีกทีนึง
น้ำลายไหลว่ะ ขิงไงก็เตรียมโทรศัพท์
เท่านั้นแหละหลอก
คืนนี้เราได้วางเบ็ดเพื่อตกปลาจำนวนทั้งหมด8คัน คันเบ็ดทุกคันเราเกี่ยวเหยื่อด้วยลูกปลาทั้งหมด สาเหตุที่เราเลือกใช้เหยื่อลูกปลาเป็นก็เพราะเราคาดการณ์กันไว้ว่าคืนนี้นอกจากเราอาจจะตกได้ปลากดที่ขึ้นมาว่ายหากินแถวต้นน้ำบริเวณนี้แล้ว เราน่าจะพบกับฝูงปลาตืออีกด้วย
ออดออดออด
การวางเบ็ดไว้เป็นจำนวนมากตามมุมแพต่างๆอาจสร้างความสับสนแก่นักตกปลา
ลองเสียงร้องเลยนะ นี่แนะนำวิธีใช้ระฆังตี
เมื่อกริ่งสัญญาณที่ดังมาจากรอกเกิดลั่นขึ้นเมื่อปลาฉวยเหยื่อ
สัญญาณให้ ระหว่าง ปลากินในยามดึกๆเนี่ยเราจะใช้ขวดเบียร์ที่ใช้ที่ทานแล้วเนี่ยกับขวดโซดาที่ทานแล้วเนี่ยเอามาวาง
ความสับสนในการค้นหาว่า สัญญาณของรอกตกปลาดังมาจากทิศทางไหน
ตั้งใบหนึ่งกับนอนใบหนึ่ง
เวลาที่เสียไป จะทำให้จังหวะในการวัดปลาเสียโอกาสทองไปด้วย
เสร็จแล้ว เราวางเบ็ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราดึงสาย
ดังนั้น เราจึงวางกับดักสัญญาณเพื่อเป็นระฆังเตือนเมื่อปลามาฉวยเหยื่อไว้กับคันเบ็ดทุกคัน
จากตัว รอก มาเกี่ยวที่กับขวด เบียร์ตัวนี้
วิธีนี้
นะฮะ
จะทำให้เราหาทิศทางที่เกิดเสียงได้ชัดเจนกว่าวิธีเดิม
แล้วให้ จังหวะที่ ดึงกลับเนี่ยเวลาปลากระตุกกลับเนี่ยให้ขวดเบียร์มันล้มมาดันขวดโซดามันจะดังนะฮะ แทนที่จะได้ยินแต่เสียงรอกตัวนี้ออกอย่างเดียวเนี่ยมันจะต้องมีเสียงระฆังดังก่อน นั่นคือการเคาะระฆังว่าปลากินแล้วเราจะรู้ด้วยว่า คันอยู่ด้านไหนที่มันดังเพราะว่ามันเวลากลางคืนนี่มันมืดเราไม่สามารถเห็นได้เอาลองกระตุกดู ตกปึ๊กมันจะดังฮะพอดังเสร็จแล้วรอกมันจะออกตลอดเวลาเนี่ย
หากต้องการได้ผลรวดเร็ว ควรเลือกเวลาที่จะเป็นคืนเดือนแรมในการตกปลาดังกล่าว ยิ่งมืดเท่าไหร่และเงียบเท่าไหร่ ปลาก็ว่ายมาหากินใกล้กับบริเวณที่เราวางเหยื่อไว้ หลังจากคุณสุธีสั่งให้ดับเครื่องปั่นไฟฟ้าบนแพน้ำโจรแล้ว คล้อยหลังไปไม่ถึง10 นาที ปลาตัวแรกก็ฉวยเหยื่อจากคันเบ็ดของโกเหี่ยว เพื่อนคู่ซีที่ตกปลากับเรามานาน มารยาทของนักตกปลาแม้ว่าจะเป็นเพื่อนซีกันขนาดไหนก็ตาม หากผู้ใดเป็นคนวางเหยื่อสำหรับตกปลาในคันเบ็ดคันไหนแล้ว มีกฎอยู่ว่า ถึงแม้สัญญาณระฆังซึ่งแสดงว่าปลาได้มาฉวยเหยื่อดังขึ้น
ไปนู่น
แม้ใครจะอยู่ใกล้กับคันเบ็ดนั้นก็ตาม สิ่งแรกที่จะต้องกระทำก็คือ ตามหาเจ้าของคันซึ่งวางเหยื่อตกปลาเสียก่อน
ใช้ได้เลยตัวนี้ ใช้ได้เลย
นอกเสียจากว่าเจ้าของนั้นอยู่ไกลเกินกว่าจะวิ่งไปถึงคันเบ็ดได้ทันการ หรือมีเสียงตะโกนกลับมาว่าให้วัดคันแทนให้ด้วย คนที่ไม่ได้วางเหยื่อก็จะฉวยคันมาอัดปลาแทนได้
ไม่ใช่
ก็เปิดไอ้สปอตไลท์ไอ้ดวงดำนะฮะ จะมีปุ่มสปอตไลท์อยู่
ข้างหลังมันน่ะ
ที่มือมันนะ
อ๋อ
เป็นน้ำขาวนี่น้ำ ทั้งหมดวะ
ทิ้งมันเนี่ย
การรักษามารยาทเช่นนี้ นอกจากจะช่วยให้ไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเอง ระหว่างนักตกปลาด้วยกันแล้ว บรรดานักตกปลาด้วยกันเขาถือว่า แต่ละคนก็ซ่อนคมมีเคล็ดลับในการวางเหยื่อล่อปลาในแบบฉบับของตนเอง
ปลาส่วนใหญ่เป็นปลากดมากกว่า
บางทีเราก็อาจจะพบได้เสมอว่า นั่งตกปลาอยู่ใกล้ๆกัน เกี่ยวเหยื่อเหมือนกัน วางหมายในที่เดียวกัน แต่ปลามักจะไปฉวยเหยื่อของอีกคนอยู่เสมอ บางคราวก็เคยเห็นว่ามีการแลกที่นั่งแลกคันเบ็ดแต่ปลาก็ยังฉวยเหยื่อของคนเดิมอยู่นั่นเอง
โอ้ยอยู่แล้ว ตัวไม่โตหรอก ไม่โตหรอก
ก็ได้ยินเสียงรอกมันอีอีเนี่ย
มันอีอีนิดเดียว
สาเหตุที่นักตกปลาเกี่ยวเหยื่อลูกปลาเป็นแล้วปลาไม่ฉวยเหยื่อนั้น
ขยับไม่เข้านะก็ถลอกหมดเลยอมแล้วเนี่ยอมมาแค่นี้นี่เห็นถึงนี่เลยนะแต่เวลาเกี่ยวนี่
คุณสุธีได้อธิบายว่า
จะต้องเกี่ยว เหยื่อตัวนั้นเกี่ยวค่อนสันหางไปทางหลังกระโดงหลังคีบ หลังแล้วก็เกี่ยวเบ็ด เทคนิคต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าการใช้ตัวเบ็ด อันแรกก็คือต้อง นึกเสมอว่าเหยื่อปลาที่เราจะใช้ตกอ่ะ มันเป็นลูกปลาที่ตัวใหญ่หรือตัวเล็กถ้าตัวใหญ่นี่ก็ควรจะใช้เบ็ดใหญ่ได้แต่ถ้าตัวเล็กควรจะใช้เบ็ดให้เล็กลงไป มันมิฉะนั้นพอลงไปแล้วเนี่ย ลูกปลามันจะตายเร็วขึ้นแล้วก็ปรากฏไม่ทันจะกินมันก็ตายแล้วเนี่ย เราต้องรักษาให้มันเหมาะใช้สำหรับตัวเบ็ด
ผลงานของเราในคืนนี้เป็นที่พอใจของทุกคน ปลาฉวยเหยื่อที่วางไว้แทบทุกคัน นอกจากเราจะได้ปลากดเหลืองขนาดพอประมาณเป็นจำนวนมากแล้ว เราจะได้ปลาตืออีกจำนวนหนึ่งซึ่งคงจะเป็นปลาเขื่อนฝูงแรกที่เพิ่งว่ายผ่านเข้ามา
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หลุดไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เมื่อกี้โดดทั้งสองสามวนนะ
สวิงตัก
ฝนที่ตกพรำมาแต่หัวค่ำชวนให้เราเกิดความรู้สึกเพิ่มขึ้นว่า ปลาน่าจะว่ายทวนน้ำมามากกว่าปกติ หลังจากได้ตรวจเหยื่ออยู่ตลอดเวลาพบว่ามีปลาบางชนิดมากัดกินเหยื่อไปในแบบที่ไม่ให้เรารู้ตัวอยู่หลายครั้ง บางครั้งก็พบว่าปลามากินเหยื่อจนถึงก้าง ซึ่งคุณสุธีบอกกับเราว่าน่าจะเป็นฝีมือของปลาปักเป้าซึ่งพบตัวอยู่มากในบริเวณนี้
โอ้
ได้ได้ได้ ได้
เดี๋ยว
กลางดึก
ไอ้นั่นอยู่นะ
มีปลาขนาดใหญ่มาฉวยเหยื่อเบ็ดอีกหลายตัว
นะ
บางตัวกว่าจะรู้เป็นปลาอะไรก็ว่ายพาสายออกไปจนเกือบจะถึงโค้งน้ำการตกปลาแบบ night fishing คืนนี้คงเป็นไปอย่างดุเดือดชุลมุนกันทั่วหน้าทั้งนักตกปลาและบรรดาช่างไฟช่างกล้องที่นั่งเฝ้าฟังเสียงระฆังลั่น
ลืมช้อนลูก
ก่อนจบรายการส่องโลกในสัปดาห์นี้มีข่าวที่จะแจ้งประชาสัมพันธ์แก่นักกีฬาตกปลาน้ำจืดทั่วไป ในระหว่างวันที่ 6-8 ตุลาคมศกนี้ทางจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้จัดเทศกาลเปิดโลกเมืองกาญเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบของการผจญภัยขึ้น ในงานนี้การท่องเที่ยวได้ร่วมกับบริษัทแพน้ำโจร นิตยสารโบ๊ทและรายการส่องโลกได้จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาตกปลาน้ำจืดประเภทต่างๆขึ้นณเขื่อนศรีนครินทร์ และยังมีการแข่งขันเชิงกีฬาในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ตกปลา เช่นการแข่งขันการขว้างเหยื่ออย่างแม่นยำและการแข่งขันในเชิงกีฬาประเภทอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการตกปลา ผู้สนใจร่วมแข่งขันสามารถติดต่อสมัครเป็นทีมหรือบุคคลได้ที่การท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัทแพน้ำโจรได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สัปดาห์หน้ามาพบกับรายการส่องโลกได้ใหม่ ทริปนี้ขอลาไปก่อนครับ
เราไม่เอาเดี๋ยวเราจะปล่อยไป
เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทางยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน